นิทาน เต่าน้อยกับเสียงเพลงแห่งลำธาร การครั้งหนึ่งมีเต่าน้อยตัวหนึ่งอาศัยอยู่ใกล้ลำธารใส ทุกวันมันจะเดินช้าๆไปตามริมธารและฟังเสียงน้ำไหลอย่างเพลิดเพลิน สำหรับเต่าน้อยแล้ว เสียงนั้นเปรียบเหมือนเสียงดนตรีที่ทำให้หัวใจสงบ วันหนึ่งลำธารเริ่มแห้งเพราะอากาศร้อนจัด เสียงเพลงที่เต่าน้อยคุ้นเคยก็เบาลงทุกทีจนแทบไม่ได้ยิน เต่าน้อยรู้สึกเศร้าและกังวลว่าจะไม่มีเสียงน้ำให้ฟังอีกแล้ว มันจึงออกเดินทางไปถามเพื่อนๆในป่าว่าจะช่วยทำอย่างไรดี กระรอกบอกว่าลองขุดร่องน้ำสิ นกฮูกบอกว่าเราต้องหาต้นน้ำใหม่ กวางบอกว่าถ้าเราร่วมแรงกันทุกอย่างก็เป็นไปได้ เพื่อนสัตว์ทั้งหมดจึงมาช่วยกัน บางตัวช่วยขุดร่องน้ำ บางตัวหาบน้ำจากที่ไกล แม้จะเหนื่อยแต่ทุกตัวก็ยิ้มเพราะอยากให้ลำธารกลับมาเหมือนเดิม ในที่สุดน้ำก็เริ่มไหลอีกครั้ง เสียงใสๆของลำธารกลับมาเหมือนเสียงดนตรี เต่าน้อยยืนฟังด้วยหัวใจพองโตและขอบคุณเพื่อนๆที่ไม่ทิ้งกัน ตั้งแต่นั้นมาทุกครั้งที่เต่าน้อยได้ยินเสียงน้ำไหล มันจะไม่คิดว่าเป็นเสียงดนตรีสำหรับตัวเองเพียงลำพัง แต่คือบทเพลงแห่งมิตรภาพที่ทุกตัวสร้างขึ้นมาด้วยกัน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเสียงเพลงที่ไพเราะที่สุดคือมิตรภาพและการช่วยเหลือกันในยามลำบาก นิทาน สุนัขจิ้งจอกที่อยากมีเพื่อน การครั้งหนึ่งมีสุนัขจิ้งจอกน้อยสีส้มอาศัยอยู่ลำพังในโพรงใต้ต้นไม้ใหญ่ ทุกวันมันจะออกมาหากินตามลำพัง มันมองดูสัตว์อื่นๆเล่นกันอย่างสนุกสนาน แล้วก็ได้แต่ถอนหายใจเพราะไม่กล้าเข้าไปทักใคร วันหนึ่งสุนัขจิ้งจอกเห็นนกตัวเล็กตกจากรัง มันรีบวิ่งเข้าไปช่วยพานกน้อยกลับขึ้นไปส่งยังต้นไม้ นกน้อยจึงยิ้มและพูดว่าขอบใจนะเจ้าเป็นเพื่อนของเราได้เสมอ สุนัขจิ้งจอกตกใจเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ใครสักคนเรียกมันว่าเพื่อน จากวันนั้นสุนัขจิ้งจอกเริ่มมีเพื่อนใหม่เพิ่มขึ้น มันเล่นกับกระรอกวิ่งกับกวางและคุยกับนกฮูกในยามค่ำคืน แต่ในใจก็ยังแอบกังวลว่าถ้าทำอะไรผิดพวกเขาจะไม่อยากเป็นเพื่อนอีกต่อไป ไม่นานก็มีพายุใหญ่ฝนตกหนักจนลำธารเอ่อล้น เพื่อนสัตว์ทุกตัวต่างรีบหาที่หลบแต่กระรอกตัวเล็กติดอยู่กลางทาง สุนัขจิ้งจอกไม่ลังเลรีบวิ่งฝ่าฝนไปช่วยเพื่อนออกมาได้สำเร็จ คราวนี้ไม่มีใครหัวเราะหรือเมินมันอีกทุกคนกอดมันแน่นด้วยความขอบคุณ หลังพายุผ่านไปท้องฟ้าก็สดใสอีกครั้ง สุนัขจิ้งจอกรู้แล้วว่าการมีเพื่อนไม่ได้หมายถึงต้องสมบูรณ์แบบ แต่คือการดูแลกันและไม่ทิ้งกันในเวลาลำบาก จากนั้นมันก็ไม่เคยเหงาอีกเลย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการมีเพื่อนไม่ได้หมายถึงการต้องเก่งหรือสมบูรณ์แบบ แต่คือการจริงใจดูแลกันและอยู่เคียงข้างกันเสมอ นิทาน นกฮูกกับแสงดาว การครั้งหนึ่งในป่าเงียบสงัดมีนกฮูกตัวหนึ่งอาศัยอยู่บนต้นไม้ใหญ่ ทุกค่ำคืนมันจะออกมานั่งมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวระยิบระยับ นกฮูกสงสัยเสมอว่าแสงดาวเหล่านั้นซ่อนความลับอะไรไว้บ้าง วันหนึ่งมีหนูน้อยหลงทางในป่ามันกลัวและร้องไห้เพราะหาทางกลับบ้านไม่ได้ นกฮูกได้ยินเสียงร้องจึงบินลงมาหาแล้วเอ่ยถามด้วยเสียงอบอุ่นว่าเจ้าเป็นอะไรหรือ หนูน้อยเล่าเรื่องทั้งหมดนกฮูกจึงตัดสินใจพาไปส่งบ้าน ระหว่างทางนกฮูกบอกกับหนูน้อยให้เงยหน้ามองท้องฟ้า ทุกคืนดาวจะส่องแสงลงมาเหมือนแผนที่เล็กๆ ถ้าเราเรียนรู้ที่จะสังเกตมันจะช่วยนำทางเราได้ หนูน้อยฟังแล้วรู้สึกอุ่นใจไม่กลัวอีกต่อไป ทั้งคู่เดินไปตามแสงดาวจนในที่สุดก็มาถึงชายป่าที่มีหมู่บ้านตั้งอยู่ หนูน้อยยิ้มทั้งน้ำตากล่าวขอบคุณนกฮูกที่คอยช่วยเหลือ นกฮูกยิ้มตอบแล้วบินกลับไปยังต้นไม้ใหญ่ใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวดังเดิม ตั้งแต่นั้นมาหนูน้อยมักจะเงยหน้ามองฟ้าเวลาเดินทางยามค่ำคืน มันไม่เคยรู้สึกโดดเดี่ยวอีกเลยเพราะเชื่อว่ามีดาวและนกฮูกคอยเฝ้ามองอยู่เสมอ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทุกเส้นทางในชีวิตอาจดูมืดและน่ากลัวแต่ถ้าเรามีแสงนำทางและผู้คนคอยช่วยเหลือเราก็จะหาทางกลับบ้านได้เสมอ นิทาน กระต่ายที่อยากบิน การครั้งหนึ่งในป่าใหญ่มีกระต่ายตัวหนึ่งที่ชอบมองท้องฟ้าเสมอ มันอิจฉานกน้อยที่บินผ่านไปมาและมักจะพูดกับตัวเองว่าถ้าเราบินได้ก็คงดี กระต่ายตัวนี้ไม่อยากกระโดดอยู่บนดินอีกต่อไป แต่อยากโบยบินบนฟ้า วันหนึ่งกระต่ายพยายามกระโดดจากก้อนหินสูงหวังว่าจะบินได้เหมือนนก แต่แทนที่จะลอยขึ้นมันกลับกลิ้งตกลงมาอย่างเจ็บปวด เพื่อนๆในป่าหัวเราะแต่กระต่ายยังไม่ยอมแพ้ กระต่ายไปหานกฮูกผู้ฉลาดเพื่อขอคำแนะนำ นกฮูกบอกว่าปีกไม่ใช่สิ่งเดียวที่ทำให้บินได้ ความพยายามและความเข้าใจสำคัญกว่า คำพูดนี้ทำให้กระต่ายเริ่มคิดหาวิธีใหม่ๆ หลังจากนั้นกระต่ายเริ่มเก็บใบไม้และกิ่งไม้มาประกอบเป็นปีกเลียนแบบนก มันผูกไว้กับตัวเองแล้วกระโดดจากเนินเขา แม้จะไม่บินได้จริงแต่ก็ร่อนลงอย่างนุ่มนวลกว่าครั้งก่อน เพื่อนสัตว์ที่เคยหัวเราะ ตอนนี้กลับมาช่วยกระต่ายทำปีกให้แข็งแรงขึ้น พวกเขาทำงานร่วมกันอย่างตั้งใจจนปีกดูเหมือนจริงขึ้นมาก กระต่ายดีใจที่ไม่ต้องพยายามเพียงลำพังอีกต่อไป ท้ายที่สุดแม้กระต่ายจะยังบินไม่ได้เหมือนนกจริงๆ แต่มันก็สามารถกระโดดและร่อนลงจากที่สูงอย่างสนุกสนาน และที่สำคัญมันได้เรียนรู้ว่าความฝันจะงดงามยิ่งขึ้นเมื่อมีเพื่อนคอยสนับสนุน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าแม้เราจะทำไม่ได้เหมือนคนอื่นแต่ถ้าไม่ยอมแพ้และมีเพื่อนคอยช่วยเหลือเราก็จะค้นพบความสุขในแบบของเราเอง นิทาน กระต่ายกับเต่า การครั้งหนึ่งในป่าใหญ่มีกระต่ายตัวหนึ่งที่วิ่งเร็วที่สุดในหมู่สัตว์ มันชอบโอ้อวดต่อเพื่อนๆว่าไม่มีใครเอาชนะความเร็วของมันได้ วันหนึ่งมันหัวเราะใส่เต่าตัวเล็กที่เดินช้าๆไปข้างหน้า เจ้าเดินช้าเหมือนหอยทากแบบนี้จะไปถึงไหนทันใครเขา กระต่ายพูดพลางหัวเราะ เต่ายิ้มเบาๆแล้วตอบว่าบางทีความเร็วก็ไม่ใช่ทุกอย่างหรอกนะ ถ้าไม่เชื่อเรามาแข่งกันสิ สัตว์ทั้งหลายต่างพากันตกใจและตื่นเต้นที่จะได้เห็นการแข่งขัน วันรุ่งขึ้นพวกเขามารวมตัวกันที่ทุ่งหญ้าเพื่อดูการแข่งระหว่างกระต่ายกับเต่า สัญญาณเริ่มต้นดังขึ้นทั้งคู่ก็ออกวิ่งไปพร้อมกัน กระต่ายวิ่งนำไปไกลจนไม่เห็นแม้แต่เงาของเต่า มันหันไปมองข้างหลังแล้วหัวเราะ เต่าคงใช้เวลาทั้งวันกว่าจะถึง ด้วยความมั่นใจกระต่ายจึงหยุดพักใต้ต้นไม้แล้วเผลอหลับไป ในขณะเดียวกันเต่าก็ยังคงก้าวไปทีละก้าวอย่างมั่นคง มันไม่สนใจเสียงหัวเราะหรือคำดูถูก มันมีเพียงเป้าหมายเดียวคือเดินต่อไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดพัก เมื่อกระต่ายตื่นขึ้นมันรีบวิ่งไปยังเส้นชัย แต่ก็สายเกินไปเพราะเต่ามาถึงเส้นชัยก่อนแล้ว สัตว์ทั้งป่าปรบมือให้เต่ากระต่ายได้แต่นั่งอายที่มัวประมาท